สวัสดีจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้า วันนี้มายั่วยั่วยำยำหมูยอนะจ๊ะยำหมูยอใส่วุ้นเส้นนะจ๊ะ ยำหมูยอใส่วุ้นเส้นรสจัดๆเลยจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้า รสจัดๆเลย แซ่บๆเลยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า ยำหมูยอนะจ๊ะ จะมีหมูยอวุ้นเส้นแล้วก็มีหมูสับนิดหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า แล้วก็ผักนะจ๊ะ ยั่วๆอีกรอบเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า ยั่วๆอีกรอบนะจ๊ะ ก่อนชิมก่อนชิม ยำหมูยอใส่วุ้นเส้นนะจ๊ะ ยั่วๆรสจัดๆเลยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋ามาแซ่บๆด้วยกันนะจ๊ะ รสจัดๆใส่พริกทั้งไร่ คีบยั่วๆเลยจ้า คีบยั่วๆเลยจ้ายำหมูยอนะจ๊ะ ยำหมูยอใส่วุ้นเส้นนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋าเนี่ย ยั่วๆเลยจ้ะ ยั่วๆเลย มาจ้ามาจ้ารสจัดๆเลยนะจ๊ะ ที่ร้านเจ๊แก้ววันละยำนะจ๊ะยั่วๆมาแซ่บๆด้วยกันจ้า มาจ้าเรามาชิมกันนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า ว่าจะแซ่บแค่ไหนนะจ๊ะ ยำหมูยอใส่วุ้นเส้นจ้า ที่ร้านเจ๊แก้วนะจ๊ะ อืม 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 แซ่บจริง แซ่บจริงจ้ะ อืม แซ่บเลยแซ่บเลย รสจัดจัดเลย อืม แซ่บถึงใจ อืม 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 นี่พาชิมยำหมูยอ อืม คลิปยั่วๆยำหมูยอจ้า ใส่วุ้นเส้นนะจ๊ะ หมูยอใส่วุ้นเส้นจ้า รสจัดจัดเลยจ้า อืม มาจ้ามาจ้าแซ่บเลยแซ่บเลย อืม สุดยอด แซ่บมาก แซ่บจริงแซ่บจริง ยำหมูยอนะจ๊ะ สุดยอดเลยรสชาติ ที่ร้านเจ๊แก้วนะจ๊ะ อำเภอสีคิ้วนะจ๊ะ อืม ยำวุ้นเส้นหมูยอ รสชาติสุดยอดเลย อืม แซ่บ วันนี้พาชิมยำหมูยอนะจ๊ะ ยำหมูยอวุ้นเส้นรสจัดๆเลยจ้า รสจัดๆเลย น้ำลายแตก นี่ของลูกค้าไม่ใช่ของเรานะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า พาชิมยำมะม่วงปลากรอบนะจ๊ะ ของเรายำมะม่วง ปลากรอบยั่วๆอันนี้ยำ ยำรวมทะเลของลูกค้า
อันยำเสียบไม้ค่ะ
น้ำลายแตก
อันนี้เป็น
น้ำลายแตกน้ำลายแตก ยำมะม่วงจ้ะยำมะม่วง
ของพี่ยำไปเลยไหมหรือยัง ยำเลย
ยำมะม่วงยั่วๆนะจ๊ะ ที่ร้านเปรี้ยวปากอยากยำนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋าอำเภอสีคิ้วนะจ๊ะ อยู่หน้าแบงก์กรุงศรีนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋าใกล้กับ ทางรถไฟ รางรถไฟฟ้า ในเมืองสีคิ้วนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า ขายช่วงเย็นนะจ๊ะ ช่วงเย็นถึงประมาณ สามสี่ ทุ่มเลยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า น้ำลายแตก เปรี้ยวปากอยากยำมะม่วง คนอุ้ย ยัวยัวจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า ยำมะม่วงปลากรอบนะจ๊ะ เซตนี้เท่าไหร่แม่คะ
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทนะจ๊ะ ห้าสิบบาทก็เต็มกะละมังแล้วเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า อืม น้ำลายแตก
ของพี่น้ำยำปลาร้าหรือไม่ปลาร้า
ยั่วยั่ว ยั่วเลยยั่วเลย น่ากินมาก ดูแม่ค้ายำไปก็น้ำลายแตกไปเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า น้ำลายแตกไปด้วยเลย บรรยากาศประมาณนี้นะจ๊ะ บรรยากาศหน้าร้านประมาณนี้เลย ของเราเรียบร้อยแล้วจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันคลิปใหม่ เจอกันใหม่ เจอกันทุกวันเลยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า บ๊ายบายจ้า จ้า ห้าสิบบาท ค่าเสียหาย ยังไม่ได้เปิดเลย ยังไม่ได้เปิดเลยจ้า
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไม่แน่นอน <laughs> แต่ช่วงค่ำอ่ะชัวร์เลย จ้า ร้านเปรี้ยวปากอยากยำนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า มียำมะม่วง ยำทะเลหลากหลายนะจ๊ะ มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ อำเภอสีคิ้วอยู่ในตัวเมืองนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า นี่เลย สวัสดีจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า วันนี้พาชิม ยำมะม่วงปลากรอบนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า ยำมะม่วงปลากรอบ รสจัดๆเลยจ้า ยั่วๆจ้า มาแซ่บๆด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า ยำมะม่วงปลากรอบนะจ๊ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า นี่เลย ที่พาไปซื้อที่ร้านนะจ๊ะยำมะม่วงปลากรอบนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า แซ่บๆด้วยกันจ้ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า ยำมะม่วงปลากรอบ ที่ร้านเปรี้ยวปากอยากยำนะจ๊ะหน้าแบงก์กรุงศรีนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า ยั่วๆเลยจ้านี่ปลากรอบ เซตนี้ห้าสิบบาทนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้า ห้าสิบบาท น้ำลายแตก อืม อืมอืม อืม อืม แซ่บมาก รสจัดสั่งได้ อืม ตักยั่วๆ เอฟ ซี คุณผู้ชม ยั่วๆจ้ะ ยำมะม่วงจะยำมะม่วง อืม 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 น้ำลายแตก อืม อืม แซ่บนัว อืม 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 อร่อยมาก อืม
เอาไปแดงยี่สิบ หมดแล้วครับ
อืม ยำมะม่วงจ้ะยำมะม่วง ยำมะม่วงปลากรอบนะจ๊ะ ที่ร้านเปรี้ยวปากอยากยำนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้า ยั่ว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  แซ่บมาก แซ่บแซ่บจ้ะแซ่บแซ่บ แซ่บมาก อืม อืม